I was hanging with you and then I realized, didn't think it was true, I was surprised when I found out I'd fallen for you.
ฮัล
I,
โหลหิมะตกค
I didn't wanna believe my feelings for you,
รับ วันนี้วันอะไรเอ่ย
didn't wanna believe.
วันพุธที่หกมกรานะคะ หิมะแรกของปีมาแล้วเด็กๆตื่นเต้นมาก <laughs> เย็นไหมพี่โนวา เอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ทำไมทำแบบนี้ ตัวแสบไอ้มามีเลอะแล้ว ไม่เอาไม่เอาโนยังไม่เล่นลูก เดี๋ยวเรากลับมาจากอนุบาลเราค่อยเล่นนะครับ
Så kaster vi den på hinanden.
ว้าว เป็นสีขาวหมดเลยลูก ว้าว เอาก็ไปดู <laughs> ทัมโบลีน
When I found out I'd fallen for you, I, I didn't wanna believe my feelings for you, didn't wanna believe that I could lose you. If I told you just how I felt,
อ่ะอ่ะอ่ะ
but I can't help it,
<laughs> เด็กๆค่ะไม่เอาลูกไม่เอา
I'm falling for you, and I can't breathe,
เลอะเทอะครับลูก โอ้โหดูลงรถเรา
'cause I'm stuck on you. It might be pathetic and you might be skeptical, but I just wanna be with you.
<laughs> มาสเปนนะ Yeah.
Please tell me, boy, can you get a clue? Come through, 'cause I just wanna be with you.
Det sneer så i børnehave, ja.
I'm scared
Mm.
of telling you how I feel.
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้วันที่หกมกราคมนะคะ ความพิเศษคือตะดา เห็นวิวข้างหลังเราไหมเอ่ย หิมะตกจ้า ดีใจมาก ก็เป็นหิมะแรกของ winter ปีนี้นะคะอ่าปกติแล้วเนี่ยก็หิมะที่เดนมาร์กจะตกประมาณช่วงมกรากุมภานี่แหละ เอ่อแต่ว่าถ้าปีไหนโชคดีหน่อยก็จะตกช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงธันวาด้วยเนาะเราก็เฝ้ารอแบบว่าเมื่อไหร่หิมะจะตกเด็กๆก็รออยากเล่นหิมะอยากปั้นตุ๊กตาหิมะอะไรเงี้ยเนาะมันมาแล้วค่ะแล้วพยากรณ์อากาศก็บอกว่าอาทิตย์นี้นะทั้งอาทิตย์เลยก็คือจะหิมะตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ happy แบบสวย เดี๋ยววันนี้พี่โนอากับออกัสกลับบ้านมาเราว่าจะมาเล่นปั้นตุ๊กตาหิมะแล้วก็เล่นโยนหิมะใส่กันเนาะ เออเดี๋ยวรอเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนนะคะ แต่ระหว่างนี้ก็ ไม่ต้องว่าจะ ต้อง ขับรถออกไปซื้อเกลือนะคะ มาเพื่อที่จะมาโรยที่ทางเดินนะคะ เพราะว่าทางเดินมันจะลื่นมากเลยอะ่ะ มันมีแบบมันปกคลุมไปด้วยหิมะน้ำแข็งอะไรเงี้ย ตอนนี้อยู่หน้าบ้านนะคะทุกคนหิมะขาวโพลนเลยเห็นไหม เอ้ย นี่นะทุกคนเราซื้อเกลือมาแล้วนะคะ มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะปุกละสิบกิโลเนาะอันนี้เป็นเกลือสำหรับโรยทางเดินนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เราขับรถเข้ามาทางอ่าทางเข้าบ้านทางเนี้ย คือมันก็จะลื่นมากเลย เราต้องแบบกวาดหิมะออกไปแล้วก็โรยเกลือนะคะ แล้วก็พอทางเดินเข้าบ้านเหมือนกันจะเป็นบันไดตรงนี้ใช่ไหมก็จะลื่นมากเด็กๆก็อันตรายเนาะถ้าเดินแล้วแบบลื่นหัวทิ่มอะไรเงี้ยเราก็จะมากวาดหิมะแล้วก็โรยเกลือนะคะ มันจะได้ไม่ลื่นเนาะ ลุยจ้า ทุกคนตอนนี้แม่ต้อมก็ออกมากวาดหิมะหน้าบ้านนะคะ ก็เนี่ยนะทางเดินบ้านใครบ้านมันเราก็ต้องจัดระเบียบทางเดินหน้าบ้านของเรานะคะ จะได้คนที่สัญจรไปมาจะได้ไม่ลื่นเนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ ข้างบ้านแม่ต้อมเนี่ยมันจะมีทางเดินขึ้นไปบนเนินอะแล้วแบบว่าระหว่างทางจะสวยมากเลยเดี๋ยวจะให้ดู สวยเปล่าเนี่ยแล้วก็เดินขึ้นไปบนเนินนั่นนะคะ แต่ยิ่งตอนหิมะตกอย่างเงี้ยดูสิขาวไปหมดเลยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเราเดินไปแบบนิดนึงเนาะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะทุกคน ก็นี่กำลังจะไปรับเด็กๆกลับมาจากอนุบาลนะคะ ก็เดี๋ยวกลับบ้านมาสัญญากับพี่โนอาว่าเราจะทำตุ๊กตาสโนว์แมนกันเนาะ อันนี้คือทางที่กวาดแล้วก็โรยเกลือเอาไว้ เมื่อตอนสายนะคะ หิมะก็ละลายแบบว่ามีทางให้เดินเนาะ ไม่งั้นก็จะแบบลื่นมากๆ แต่แบบว่ากวาดเท่าไหร่ก็ไม่ทันมันอะตกเยอะมากเลยนะคะวันนี้
På lang sne, far. Det er så sjovt. Ja, rigtig god dag. Vi lavede, der var helt vildt meget sne i børnehaven. Og jeg lavede en sneskildpadde. Det lavede jeg. Ej, far, prøv lige at se hernede, hvor meget, hvor dybt det er. Prøv lige at kigge herhen, hvor dybt det er. Kig lige herhen.
The way you laugh with your mouth closed, the way you smile so your eyes glow. It's in the way you look at me so I can see just who I am inside. The way my heart doesn't listen, and so it just keeps wishing, wishing you were close to me so that its beat was synchronized with yours. You're the one, you're the one, you're the one, you're the one for me. You're the one, you're the one, you're the one for me now. You're
ไหนมาทำ Sneengel ตรงไหนดีอะตรงนี้ดีกว่า
you're the one, you're the one for me. You're the one,
Okay.
you're the one.
เนี่ยเดี๋ยวนี้อะ โอเค ทำยังไงลูก <laughs> นี่ angel <laughs> เย้ ไหนดูซิลูกเป็น angel ไหม เย้ <laughs> ว้าว
Det ligner en sommerfugl.
โอ้ดูเหมือนผีเสื้อเหรอครับไอ้ <laughs>
You're the one, you're the one, you're the one, you're the one for me. You're the one, you're the one, you're the one for me now. You're the one, you're the one, you're the one, you're the one for me. You're the one, you're the one, you're the one for me. You're my hero and my best friend. And girl, I swear you're a godsend. Lovely as a ray of sun, the very first one, just as the day begins. So I got a round trip ticket, but I don't wanna take it. I only wanna take half and give the other half to somebody who won't waste it now.
You're the one, you're the one, you're the one, you're the one.